สวัสดีครับผมเจจากช่องคาชาแนลนะครับ วันนี้เจก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปชม ISUZU D-MAX นะครับ รุ่นที่ไม่มีกระบะท้ายนะครับหรือตัวคัสซี นะครับหรือรุ่นที่เขาเรียกว่าตัวหัวกระสือนะครับ รุ่นนี้นะครับมีอะไรมาบ้างนะครับ และหน้าตาเป็นไงนะครับเดี๋ยวเจจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมกัน นะครับก่อนไปชมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์กดไลค์และก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับไป ตอนนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่รถตัวจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจจะพาเพื่อนๆนะครับเดินชม ตัวแชสซีนะครับหรือตัวหัวกระสือนะครับ รอบคันนะครับว่ารถตัวจริงนะครับมีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับผมก็จะเป็นส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ส่วนของ ไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ ก็สัญลักษณ์ Isuzu นะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็นสีดำ กันชนหน้าเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวแชสซีนะครับหรือตัวหัวกระสือเครื่องยนต์ 1,900 นะครับเกียร์ธรรมดา สำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับไปใส่กระบะพื้นเรียบนะครับหรือว่าไปใส่ตู้นะครับ ไม่ต้องการรถไม่ต้องการกระบะนะครับก็ซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อกระทะนะครับขอบ15นิ้วนะครับ ขนาดของยางนะครับ215 70 R15 ครับ ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลัง นะครับ อันนี้ก็โช้คสปริงนะครับ อันนี้ด้านข้างของตัวรถนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากไปใส่กระบะพื้นเรียบนะครับ หรือว่าไปใส่ตู้นะครับก็ซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ส่วนด้านหลังแชสซีนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับฝาเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เป็นถังน้ำมัน อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางนะครับก็จะเป็นขอบ15นิ้วนะครับ ขนาดของยางก็215 70 R15 นะครับ แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็นยางอะไหล่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลาขับนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเพลาขับอันนี้เฟืองท้ายนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเพลาหลังนะครับ เส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับส่วนของด้านหลังก็ จะมี ระบบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สำหรับลูกค้าที่ต้องการ ไปติดตั้งนะครับกระบะเป็นกระบะพื้นเรียบหรือไปใส่ตู้นะครับ สั่งแบบไม่ต้องมีกระบะนะครับได้เลยก็จะเป็นตัวชัสซีนะครับ หรือตัวหัวกระสือนะครับ เราไปดูด้านในกันนะครับด้านในของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ มือเปิดนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ด้านในของตัวรถนะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำนะครับ ขนาด 1.5 ลิตรขวดใหญ่นะครับแล้วก็ ที่เปิดกระจกนะครับเป็นแบบมือหมุนนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับได้4ทิศทางเหมือนเดิมนะครับ ปรับขึ้นนะครับปรับลงนะครับ แล้วก็ดันเข้านะครับแล้วก็ ดึงออกนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับ อันนี้ส่วนของกุญแจนะครับก็จะมีให้2ลูกนะครับ เรามาดูส่วนตรงคอนโซลก่อนนะครับผมก็จะมี ที่วางแก้วน้ำให้นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ กล่องเก็บของ อันนี้ก็ส่วนของหน้าปัดเลนไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ให้นะครับด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ ตัวปรับนะครับพัดลมนะครับปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ตัวนี้ก็ปรับทิศทางลมแอร์ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับอากาศภายในรถนะครับหรือว่าให้อากาศภายนอกเข้ามานะครับก็สามารถเปิดได้ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนะครับอเนกประสงค์นะครับ12 โวลต์120 วัตต์นะครับ สำหรับเสียบกล้องนะครับก็ได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องวางของนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ ด้านบนสุดนะครับก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับ วิทยุนะครับลูกค้าสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล่องเก็บของนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ส่วนถุงลมนิรภัยนะครับก็จะมีให้2ตำแหน่งนะครับก็จะอยู่ตรง ฝั่งข้างคนขับนะครับด้านบนนะครับแล้วก็ตรงพวงมาลัยครับ ก็จะมีถุงลมนิรภัยให้2ตำแหน่งนะครับ ด้านบนหลังคานะครับก็จะมีม่านบังแดดนะครับ ซ้ายขวานะครับแล้วก็มีที่จับ ฝั่งข้างคนขับครับ เรามาดูส่วนของเบาะ นะครับส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ เบาะนั่งแยกซ้ายขวานะครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับ ก็จะเป็นหุ้มหนังสังเคราะห์มาให้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะบุมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นแบบหนังสังจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ แบบนี้นะครับ บุมาให้เรียบร้อยนะครับ จะไม่ใช่เป็นแบบพรมนะครับตัวนี้จะรักษาทำความสะอาดง่ายกว่านะครับ
และตอนนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับ ชมรอบรถทั้งภายนอกและภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจรถใหม่ก็เชิญที่ Isuzu มหานครนะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับเจก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์กดไลค์ช่องคาชาแนลของเจไว้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ